เกิดความสงสัย เมื่อวันสองวันก่อนเรื่องอะไรนี่แหละประมาณนี้ สงสัยอะไรอยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้แล้ว let's go ใครรู้บอกหน่อย เขาไปทำอะไรกัน ด้วยความเคารพ คนนี้ใครคุ้นคุ้น คุ้นๆนะ ใครรู้ตอบหน่อย หน้าตาก็คุ้น แต่แคปชั่นข้างบนรูปภาพ เขาใส่แคปชั่นอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ เขาหมายถึงอะไร เรื่องอะไรกันนะ แล้วใครที่นั่งอยู่ ไม่รู้จัก แต่เห็นว่าเขาลงกันเยอะแยะ ไม่รู้จริงๆ สงสัยไปก็ปวดหัวเปล่าๆไม่สงสัยดีกว่า โฟกัสที่คิว